คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำ สูตรมาครบ สองตัวบนนะครับ คือสูตรนี้ คือจะมาทั้งสองตัวและสามตัวบนนะครับเพราะฉะนั้นลุงเนียงก็เขียนไว้ว่ามาครบสามตัวบนนะครับแต่มันมีบางงวดที่มาแค่สองตัวนะครับ เอาละครับมาดูสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ลุงเนียงได้ลงให้งวดที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่า ก็ผ่านฉลุยนะครับก็ผ่านฉลุยก็มา ศูนย์สี่ตรงๆนะครับ ก็ วิธีคำนวณนั้น ก็ง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆสูตรนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ วิธีคำนวณนะครับ ก็ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับแล้วก็ เอาหลักแสนหนึ่งครั้งบวกกับหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำผลลัพธ์มา บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับคงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ ตัวนี้จำไว้ให้ดีนะครับบวกหลายครั้งนะครับก็จำไว้ที่ลุงเนียงก็แคปแคปไว้นะครับแล้วก็ไปทำดูนะครับ เอาคำนวณกันเลยนะครับเดี๋ยว สูตรนี้จบลุงเนียงก็จะเอา อีกสูตรหนึ่งที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับ จะเอามาเทียบชนกันนะครับสองสูตร ก็เป็นสองสูตรนะครับมาครบสามตัวบนสองสูตรแล้วก็มาดูว่ามันชนกันตัวไหนนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นตัวชนเข้าเลยนะครับ ห้าศูนย์สี่ทั้งสามตัว ตรงๆนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หาไม่เจอหายไปไหนไม่รู้ที่ลุงเนียงได้ เทียบชนให้ท่านผู้ชมดูงวดที่ผ่านมานะครับซึ่ง ซึ่งมันได้ทั้งสามตัวนะครับเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับทั้งห้าศูนย์สี่ ตรงๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ เป็นดังที่เห็นนะครับต่อมาสามตัวบนก็ออก สี่ แปด หนึ่งนะครับก็เข้าที่สี่ แล้วก็แปดแล้วก็หนึ่งนะครับก็มาครบสามตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดก็เป็น สิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสาม ก็เป็นสิบสองก็ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกและหกบวกสองก็ได้แปดนะครับต่อมาสามตัวบนก็ออกห้าเก้าแปดนะครับห้าเก้าแปด ก็มาเข้าที่ห้าแล้วก็เก้าแล้วก็แปดนะครับเข้าสามตัวครบนะครับมาสามตัวครบเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสาม ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองก็ได้สิบก็คือศูนย์นะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกหนึ่ง หนึ่ง หกนะครับก็มาเข้าที่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หกนะครับได้สามตัวครบนะครับงวดนี้ก็มาสามตัวตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับเก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับต่อมาสามตัวบนก็ออกหกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ ก็มาเข้าที่ หก แล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับก็ได้สามตัวครบนะครับงวดนี้นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมาสองบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกสามก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองก็ได้ห้านะครับต่อมาสามตัวบนก็ออกห้าเก้าสามนะครับก็มาเข้าที่ห้า เก้าแล้วก็สามนะครับได้สามตัวครบนะครับงวดนี้ก็ถือว่า มาสามตัวครบ ทุกงวดเลยนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่ บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ต่อมา สามตัวบนก็ออก ห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าศูนย์สี่ ก็ ห้าไม่มาครับมาสองตัวนะครับก็คือศูนย์ และก็สี่นะครับ ก็งวดนี้มาสองตัวนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เรามาคำนวณดูกันนะครับว่าตรงกับเลขที่ลุงเนียงได้เขียนไว้ไหมนะครับ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นสิบสามเหมือนเดิมนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สาม บวกสามก็เป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ เลขมาครบสามตัวบนสูตรนี้นะครับ เลขที่ได้ก็คือ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ และก็สองนะครับ ซึ่ง เราก็จะนำสองสูตร เราจะนำสูตรนี้นะครับ มา ให้กายดูสูตรที่แล้วนะครับ ที่ลุงเนียง ได้ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ผลที่ผลการคำนวณได้ที่ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ สูตร หนึ่ง สูตร สอง นะครับ อันนี้สูตรหนึ่งได้ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็มาดูสูตร วันนี้นะครับ สูตรงวดนี้นะครับ งวดสูตรที่สองนะครับได้ สูตรที่สองก็คือ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็สองนะครับ เอาละสองสูตรเราได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสูตรมาครบสามตัวบนนะครับ สูตร มา ครบ สาม ตัวบนนะครับ ก็สองสูตรนะครับ จะได้ เหลือเลขกี่ตัวสำหรับหาตัวชนนะครับอ่ะสามชนนะครับสามชนนะครับ ได้สาม สี่ ไม่ชนนะครับ หก ชนนะครับ อีได้หกอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แปดชนนะครับ ได้แปดอีกตัวหนึ่งนะครับ เก้า ก็ชน ศูนย์ ก็ชน สอง ก็ชนนะครับ ก็เหลือเลข หกตัว นะครับเหลือเลขหกตัวนะครับซึ่งจะมา สามตัวบนงวดนี้ก็คือ นะครับ สาม หก แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็สอง นี่คือเลขที่ชนนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบ เออคู่ไหนก็ลองจับดูนะครับซึ่งลุงเนียงจะ สรุปอีกทีนะครับสรุปอีกที ก็ ใกล้ๆวันหวยออกนะครับก็จะสรุปให้อีกครั้งนะครับ สามตัวบนงวดนี้เลขที่ชนสองสูตรก็คือ สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ ตรีตรองให้ดีนะครับก่อนนำไปลงทุนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ที่หนึ่ง หกเจ็ด อ่ะ